ว่า เพิ่นสงน้ำตอนเพิ่นนั่น เมื่อยปลูกน้ำหอมน้ำ
อืม
อันนี้เพิ่นสร้างอยู่ลาวแต่ว่าเพิ่นเป็นคนหนองคายเด้อ
บาดนี้
ต้นตระกูลเพิ่นเป็นคนหนองคาย
บาดนี้ก็คือของของเพิ่นนี่เรายังเก็บไว้คือเก่าบ่คะ
เก็บไว้เขาก็เอาไปใส่อย่างอื่นนะจะเป็นบาปเป็นกรรม
ค่ะ
เพราะว่าของเพิ่นใส่ได้ อันนี้เสื้อผ้าเพิ่นเก็บไว้
โอ้อันนี้คือเสื้อผ้าเพิ่นเนาะ
อืม อ่าเสื้อผ้าของใส่เพิ่นอันนี้ก็เป็นผ้าของหลวงปู่เด้อ
เป็นของปู่บุญเหลือเลยแม่นบ่คะ
แม่น คือที่มาของเพิ่นนี่จะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ข้อย่อๆเกิดออกมาแม่เพิ่นนุ่งขาวให้เจ็ดปีเจ็ดขวบปฏิบัติธรรมมาเรื่อยๆพออายุจะบวชบวชได้ยี่สิบปี เอ่อเพิ่นโกนผมออกโกนผมออกตาเพิ่นมองบ่เห็น บัดนี้ผมยาวเลยตามองเห็น
อืม อืม
บัดนี้อีกกลุ่มนึงมาถามเพิ่นมาเที่ยวนี่ล่ะ เอ่อหลวงปู่ เป็นหยังคือว่าบวชหลวงปู่เลยตอบว่าบวชบ่ได้หลวงปู่เป็นมนุษย์ครึ่งเป็นเทพครึ่งเป็นนาคครึ่ง
ครับ
ก็เลยบวชมาได้
อืม
แล้วก็เลย บำเพ็ญสร้างบุญบารมีคือจังเห็นนี่ล่ะ บัดนี้ ถ้าเป็นพระนี่จะอุ้มห่มเหลืองนี่ไปสันไปบิณฑบาตได้วันนี้หลวงปู่เพิ่นไปบิณฑบาตบ่ได้เพราะว่าเพิ่นก็เลยสร้างบุญบารมีคือจังเห็นน่ะเพิ่น
อืม
ค่ะ
ก็คนก็เกิดศรัทธาเพิ่น
อืม
ความหมายเพิ่นก็ ว่าง่ายๆเพิ่นก็มาสร้างบุญบารมีโดยตรงนั่นล่ะแต่ว่า
ค่ะ
เพิ่นก็ แต่ก่อนๆเพิ่นก็บำเพ็ญไปแต่ละวันละวันละวันเพิ่นก็นับถือเพิ่นอยู่แต่ว่าสุดท้ายเพิ่นก็เลยมาสร้างอยู่ ไปบำเพ็ญ ภูเขาควายก่อน
อืม โอ้
ห้าหกปีนะ
ครับ
บ่ได้สันข้าวสันแต่ผลไม้
ป๊าด
ห้าหกปีเพิ่นเพิ่นบ่ได้สันข้าวเพิ่นไปศึกษาเรียนจบแล้วเพิ่นออกมาอาจารย์เพิ่นมาบอกพ่อแม่เพิ่นว่าพ่อแม่เพิ่นป่วยหมดบุญ
อืม อื
เอ่อเพิ่นเลยออกมาจากกันที่ว่าแก้วกู
ม อ๋อ
อืม อีกภพหนึ่งล่ะแต่ว่าเพิ่นไปบำเพ็ญอาจารย์เพิ่นน่ะเป็นพระฤาษีมุนีแก้วกู
ครับ
อืม
ก็เลยมาสร้างเมืองมนุษย์เฮา
อืม
ค่ะ
อืม
ที่เฮาเห็นน่ะที่เฮาอยู่น่ะศาลาแก้วกู
ครับ อ๋
อืม
อืมที่มาของเพิ่นนะ
อ ครับ
อันละการบัดนี้ต่อไปต่อมาพ่อแม่เพิ่นหมดบุญได้สร้างสร้างเจดีย์เสียที่ของพ่อแม่เพิ่นแรกๆอ่าต่อมาก็สร้างเทวรูปเทวไลเอ่ออยู่ฝั่งลาว
โอ้ ครับ อ
อืมืแต่ว่าเพิ่นแม่ของหลวงปู่น่ะเป็นคนหนองคายต้นตระกูลเพิ่น
ม ตระกูล ต้นตระกูลหนองคายเราเลยโอ้โฮ
แม่นแม่นมาเบิ่งต้นตระกูลเพิ่นก็ได้
ไป พี่น้อง
เบิ่งต้นตระกูลเพิ่นก่อนเพราะว่าอ่านี่ต้นตระกูลเจ้าหนองคายนี่อันนี้แม่เพิ่นนะอันนี้พ่อของหลวงปู่
มื้อนี้ โอ้
บัดนี้เพิ่นย้ายไปอยู่ฝั่งลาวบัดนี้ที่ดินเพิ่นอยู่น่ะเพิ่นเกิดอยู่คุ้มวัดศรีเกตหนองคายนั่นน่ะที่เพิ่นน่ะแคบแคบบัดนี้พ่อแม่เพิ่นย้ายไปอยู่พุ่นสมัยก่อนบ้านพี่น้องกันน่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็สร้างมาสร้างมาก็อ่าสมัยลาวแตกเลยข้ามมานะ
โอ
อืม
ที่มาของเพิ่น
ค่ะอันนี้
อันนี้เพิ่นสร้างอยู่พุ่นสวรรค์นรกเด้อ
ที่มา บ่
อ๋อสร้างอยู่อยู่ฝั่งพุ่นแม่นบ่คะ
อืมสวรรค์ แม่นล่ะฟังพุ่นล่ะฟังมาสวรรค์นรกถ้าเราข้าม
อันนี้
อ๋อ
ไปก็เห็นจังซี่ล่ะ
อันนี้เพิ่นเพิ่นไปสร้างอยู่พุ่นตัวนี่
สวรรค์ แม่นล่ะสวรรค์นรกอันที่อันที่เป็นน้อยกลมน้อยน้อยโลกของเฮาเด้อ
อื
บ่
น้อยโลกที่เฮาอยู่
ม
อ
น่ะ
อ๋อ
ื
อืมบัดนี้อ่าถ้าถ้าบ่แม่นเทพเนี่ยคือเพิ่นเพิ่นจะบ่ฮู้หรอกจะสร้างจัง
ม ครับ
ค่ะ
ซี่บ่ได้
ครับ
แม่น
อืมเฮาก็คิดว่าจังซี่
ครับ
อืมอันภาพที่ว่าเพิ่นสร้างอยู่ลาวก็มีแต่ว่ายังบ่ทันได้บอกมันกลายมาแล้วลืมบอก
อืม ค่ะ
ไปไป
อันนี้
กับคุณตา
อ่านี่นี่เพิ่นมาเมืองมนุษย์นี่เพิ่นละไปแล้วก็เลยเวียนมืออ่ามาไหว้
ค่ะ ค่ะ
โอ้
ไหว้ผลไม้เพราะว่าอยู่พวกนั้นน่ะที่เพิ่นเพิ่นสั่นผลไม้นะ
ครับผม อื
เอ่อสิบห้าคำว่าสิบห้าคำนะจะแต่งพระเขาไว้ทุกสิบห้าคำ
ม ครับ
ค่ะ
ช่วงเวลาไปอันนั้นเป็นเมืองมนุษย์ของเรา
อื
ค่ะ
อัน
ม
บัดนี้อันนี้เพิ่นนั่งเพ่งกสิณอันนี้
ครับ
คนที่ถ่ายน่ะอยู่อยู่กรุงเทพลูกหลานลูกศิษย์ก็จังซี่ล่ะขอ
อืม
ค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยหลวงปู่
ครับผม
บัดนี้กันเพิ่นก็เลยถ่ายผู้ที่ขอถ่ายน่ะถ่ายแล้วก็เพิ่นไปอัดบัดนี้อัดอยู่กรุงเทพล่ะ
ครับ
บัดนี้เอ้ามันก็เป็นสิหลวงปู่หลวงปู่นั่งเพ่งกสิณที่เป็นขาวๆน่ะตัวนี้น่ะบ่แม่น
โอ้
ค่ะโอ
ที่ที่มาของลูกนะ
้
ครับผม
ที่มาของลูกอืม
อืม แล้วก็อันที่ว่าเป็นเทพก็ไปถ่ายซะก่อนเนาะเป็นเทพ
ค่ะพ่อ
ครับผม
เพิ่นสิว่าเป็นเทพเป็นจังไดเพิ่นสิว่า
<chuckles>
ไปพี่น้อง
เดี๋ยวเราเราเราฟัง
เดี๋ยว มื้อนี้มื้อนี้รับชมให้เต็มอิ่มเด้อพี่น้อง
อ่าอ่าที่ว่าเป็นเทพนี่อันนี้ภาพที่สั่งเนี่ยเราเดี๋ยวมาเล่าเป็นเทพกัน
ครับผม
อันนี้นี่เวลาถ่ายน่ะองค์เดียว
โอ้
ถ่ายออกมาเป็นสององค์นี่คือไก่ทิพย์ไก่มนุษย์นั่นนะ
โอ้ อ
เออก็เรียกืว่าเป็นมนุษย์ครึ่งเทพครึ่งนั่นนะที่ผมเล่าน่ะ
ม ครับ
ค่ะ
เออคืออ่าเทพนี่มนุษย์ตาเปล่านี่เขามองเห็น
ครับ
เป็นเป็นมนุษย์ก็คือจังเขาเขามองเห็นนั่นนะ
อืม
อื
อืมความหมายที่มาของคน
ม
ครับท่านผู้ชม
เอ่อสังขารเพิ่นน่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวคุณตาจะพาไปกราบสังขาร
เข้าไปใน ครับ
ปู่บุญเหลือ
เออจากสังขารผู้เดียวเนาะ
เดี๋ยว
เออ
ผมจะพาเข้าไปกราบสังขารเพิ่น
เออ เดี๋ยวเรื่องนี้ครับ
เพิ่นก็มีกุญแจครับท่านผู้ชม เพิ่นมีกุญแจเปิดให้เนาะ คุณตาเพิ่นก็พามากราบสังขารปู่
กราบไหม
อยู่ทางในครับพี่น้องครับ
กราบของคุณก่อน
มื้อนี้ลูกเต้าขออนุญาต
เดี๋ยวเด้อ
เก็บภาพวิดีโอออกสู่สายตา
เด้อหลวงปู่เพิ่นมาขอถ่ายรูปให้ชาวโลกเห็นว่าขออนุญาตหลวงปู่หน่อยที่พระอะไรขอมุชีเด้อ
ญาติโยม ลูกเต้าก็พากันมาจากจังหวัดศรีสะเกษ
มาจากกวงจากไกลขอ
เอออืม
เพิ่งบุเพิ่งบุญญาบารมีปู่นี่ล่ะ
อืมนะ เออธรรมดามันก็บ่ค่อยได้ถ่ายออกปานใดเด้
บ่
เออ
โอ
เพราะว่าผม้ก็
ย
บ่กล้าให้เพิ่นถ่ายปานใด
บุญ บุญ บุญหลายพี่น้องครับ
อืม
มื้อนี้เพิ่น
ถ่ายก็มีอยู่ดอกบางส่วน
ครับ มื้อนี้เป็นอนุญาต
อืมอนุญาตเด้อสาธุเด้อหลวงปู่
แต่ แต่ว่าลูกเต้าบ่ บ่ บ่กล้า บ่ บ่ล่วงเกิน
อืม
ลูกเต้าขอเก็บภาพไว้ต่ำต่ำ
สาธุเด้อหลวงปู่
ขออนุญาตเผยแผ่ให้ลูกหลานได้เบิ่งได้ชมเด้อปู่เด้อ
ก็จะบ่ค่อยตากล้องให้เห็นหลายปานใดเนาะพี่น้องนะคะ เพราะว่าเฮาก็ให้เกียรติสังขารของปู่นำเนาะพี่น้องนะคะ อ่ะ
อ่าเพราะว่าปู่
สำหรับคลิปนี้ขอจบลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันเนาะพี่น้องนะคะ
ใช่เพราะว่าปู่เพิ่นว่าเอา เอาตัวสวยๆงามๆเพิ่นว่า
อ่า ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ขอพรจากปู่เฮงๆปังๆ ประสบความสำเร็จทุกประการทุกๆท่านนะคะ
ลำ ขอให้มีโชคลาภร่ำรวย
อ่า
อายุวรรณะสุขะพละ
อืม